สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับผู้สื่อข่าวทั้งสองท่านนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับต้นนะฮะสนชัยจารุสันติสุขนะครับเป็นหัวหน้าทีมออนไลน์ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต
ค่ะ
7กรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผมกอบุญแสงภูครับ นักสื่อสารมวลชนชำนาญการลูกน้องพี่ต้นอีกทีฮะก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์เหมือนกัน
เป็นทีมงานคู่คิด
ทีมงาน
คำถามแรกครับผมอยากให้พี่ทั้งสองคนเล่าประสบการณ์ในการทำงานหน่อยครับ
ที่เนี่ยก็จริงๆเรียนจบนิเทศศาสตร์นะครับแล้วก็มาทำงานอยู่ที่
ครับ
ช่อง 11 สมัยก่อนก็คือกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นผู้สื่อข่าว
อืม ครับ
นะครับทำข่าวในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็จังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับข่าวท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับจากนั้นก็ไปอยู่ในส่วนของฝ่ายรายการนะครับตอนหลังช่อง 11 เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น NBT อยู่งานรายการก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นโปรดิวเซอร์งานถ่ายทอดสด
ครับ
นะครับของ NBT ในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็น ผู้ประกาศข่าวด้วยทาง NBT นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มาดูแลในเรื่องของสื่อออนไลน์
โอ้โหหลายหน้าที่มากเลยครับ
ครับ เก่งนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
ของผมจริงๆอ่ะผมมาจากสายช่าง
ค่ะ
ครับ
ก็จบที่เทคนิคแล้วก็มา จบที่ลำไพปอตรีก็ยังอุตสาหกรรมอีก
ค่ะ
แล้วก็มาจบปอโท การจัดการการสื่อสาร นิเทศศาสตร์เนาะทีเนี้ยงานที่เริ่มเนี่ยจริงๆแต่ก่อนนั้นเป็นช่างภาพ
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์
ครับ
อีบุ๊ก
อีบุ๊กเมื่อก่อนยังเป็นสื่อสิ่งพิมพ์
อ่า อ่า
ตอนนี้สื่อสิ่งพิมพ์ไม่มี ก็หลังจากนั้นไป ทำงานอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นไปก็เป็นการทำเกี่ยวกับแผน ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับอะไรที่เราทำเลย
ครับ
นี่เป็นจุดหักเหเริ่มต้นเนาะหลังจากนั้นมาก็ย้ายกลับมาที่จันทร์ได้มาทำงานเกี่ยวกับวิทยุ เห็นนะมันจะมีความหลากหลายอยู่
ใช่ครับผม
มันก็จะงงๆ
เป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นผู้จัดรายการวิทยุด้วย
ครับ
ใช่
ดีเจ
ดีเจ แต่ตอนนั้นอะเริ่มที่จะมาจับสื่อออนไลน์แล้ว
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นอะมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านสื่อออนไลน์มันเริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยต้องปรับใหม่ เพียงแต่ว่า skill ในการจัดรายการเนี่ยมันได้เอามาใช้นะ
อืม
skill ในการเขียนข่าวในการพาดหัวข่าวการคิดประเด็น จากนั้นก็มีโอกาสได้มาทำงานกับพี่ต้นที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7แห่งนี้ครับ
แล้วพวกพี่มีการรับผิดชอบในการทำงานยังไงบ้างคะ
เรารับผิดชอบสื่อออนไลน์นะครับซึ่งในทางราชการเขาเรียกว่าสื่อใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางเขต 7เราเนี่ยก็เป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับโดยสื่อหลักๆที่เราทำร่วมกันเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Facebook นะครับมี TikTok นะครับมี YouTube นะครับมีเว็บไซต์นะครับมี Twitter หรือว่า X แล้วก็มี IG Instagram ก็เรียกว่า ครบถ้วนสื่อใหม่หลักๆสื่อที่มีคนติดตามเยอะๆของเราเป็นหลักๆเนี่ยก็จะมี Facebook
ค่ะ
ก็จะมี TikTok แล้วก็จะมี YouTube
Facebook เนี่ยรู้สึกว่าจะมีประมาณ 980,000
โอ้
ครับ
อืม
เยอะมากครับ
ปัจจุบัน
ค่ะ
Facebook เนี่ยมี 980,000 TikTok หลักของเขตเนี่ยมีผู้ติดตาม 300,000
อืม
อืม
ถ้า YouTube ของเขตเนี่ยผู้ติดตามประมาณ 40,000 กว่า แล้วก็จะมีช่องอย่างไม่เป็นทางการแต่ละคนด้วย
อืม
ครับ
อย่างของเก่งเนี่ยช่องส่วนตัวก็ติดตามประมาณ 70,000 กว่า
อืม
แล้วก็มีน้องๆทีมงาน ก็คือสื่อออนไลน์มันเป็นสื่อที่มันเป็น niche market ในแต่ละเรื่องเนาะเราก็ต้องแยกย่อยแต่ละคนรับผิดชอบเรื่องอะไรมีทั้งสื่อหลักและสื่อที่ไม่เป็นทางการของราชการควบคู่กันไป
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเครือข่ายรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะประมาณ2 ล้านกว่า
อืม
ครับ
อ๋อ
ผู้ติดตามนะ
ผู้ติดตามรวมทุกแพลตฟอร์มนะ
อ่า
พี่ทั้งสองคนมีเทคนิคในการเขียนข่าวคิดประเด็นข่าวเป็นไงบ้างครับ
การทำสื่อนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือ เราต้องดำรงตนให้คนดูเขาเชื่อถือเรา และสิ่งที่ก้องควบคู่ไปก็คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนดู ให้คนดูเขารู้สึกว่าดูเราแล้วมีประโยชน์คำว่ามีประโยชน์มันหลากหลาย อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
สาระความรู้ การแจ้งเตือนภัย หรือว่าความบันเทิง ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าหลายอย่างควบคู่กันไป แต่แน่นอนวัตถุประสงค์หลักของหน่วยราชการเราก็คือการนำนโยบายรัฐบาล หรือว่าบริการภาครัฐมาให้ประชาชนได้เข้าใจสิทธิสวัสดิการต่างๆของเขา เพื่อเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็จะสามารถเข้าถึงการช่วยเหลือหรือว่าบริการนั้นๆได้นะครับ
ครับ
ก็คือต้องทำเรื่องยากให้คนเข้าใจง่าย
คือเราจะทำหน้าที่คล้ายๆวุ้นแปลภาษา อ่
อืม
ครับ
าเคยเห็นเอกสารราชการไหมมันจะยาวหรือบางเรื่องที่มันเป็นข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ
บางทีเราอ่านเรายังเข้าใจยากเลยนะ
อืม
แล้วถ้าเป็นประชาชนทั่วไปที่เขาอ่านเนี่ยเขาจะงงกว่าเรามากขนาดไหนเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เราจึงต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ก่อนถ้าดูเรื่องนี้แล้วมันก็ยังงงอีกอ่ะเราก็จะต้องไปหาถามผู้รู้ซึ่งตอนนี้มันมีมากมายเลยเราก็ไปดูจากหลายๆที่แต่เราต้องยึดความน่าเชื่อถือความถูกต้องเป็นอันดับแรก
ครับ ครับผม
อืม
นะครับแล้วก็ดูว่าเรื่องไหนที่ประชาชน ควรรู้
ครับ
ต้องรู้และเรื่องที่เขาอยากรู้ ต้องดู3อย่าง
ต้องไปคู่กัน
ต้องไปคู่กันอันดับแรกกลุ่มเป้าหมายนี่แหละสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเอาละเรื่องนี้ทำไปคนจะดูทุกเพศทุกวัยมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเราจะต้องดูว่ากลุ่มไหน เหมาะกับเรื่องไหนเหมาะกับประเด็นไหนครับ
แล้วคุณสมบัติของนักข่าวมีอะไรบ้างคะ
ก็คือหนึ่งแน่นอนต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้
ค่ะ
นะครับใฝ่รู้ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ต้องมองให้ออกว่าข้อมูลข่าวสารตรงเนี้ยเราจะสามารถถ่ายทอดให้ประชาชนหรือว่าผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้ มากน้อยแค่ไหน ทั้งในรูปแบบของภาพใช่ไหมอาจ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นภาพนิ่ง เป็นภาพวิดีโอ
ค่ะ
หรือว่าการสื่อสารการพูดที่เราเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ครับ
มันต้องสอดคล้องกัน เพราะว่าถ้าเราเผยแพร่ในสิ่งที่มันไม่เหมาะสม คนดูก็เกิดความเข้าใจผิด หรือว่าเกิดปัญหาในสังคมได้ หรือว่าเราเผยแพร่ในเรื่องที่คนดูรู้สึกว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อเขา เขาก็จะไม่ดูเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องไปคู่กัน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีความใฝ่รู้ และก็ต้องมีจรรยาบรรณว่า เราต้อง ทำข่าวสารที่มันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ทำให้คนเขาดูแล้วเขารู้สึกสับสน หรือว่าเข้าใจผิด
ครับ
อันนี้หลักการส่วนตัวพี่นะ
ที่พี่ต้นพูดไปมันแทบจะทั้งหมดแล้วที่ควรจะมีอยู่ในตัวผู้สื่อข่าวที่ดี
โอ้โห
แต่ผมมองอีกเรื่องนึงก็คือ เสริมละกันเป็นเรื่องของ mindset เนาะก็คือ
ครับ
ค่ะ
ทัศนคติ คือเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ สื่อมันเร็ว
ใช่ครับ
แล้ว มันมีสำนักข่าวเกิดขึ้นมากมายทุกคนแข่งในเรื่องของความรวดเร็วหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ของเรายังต้องยึดความถูกต้อง
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้จะทำยังไงที่จะต้องถูกต้องด้วยแล้วก็รวดเร็วด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้น หนึ่งคนจะต้องสามารถทำได้หลายอย่างในตัวคนเดียว
โอ้
อืม
ถ่ายภาพ
ครับผม
ค่ะ
ตัดต่อ เขียนข่าว
ค่ะ
ตัดคลิป
ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงเผยแพร่
อืม
และรู้ด้วยว่าจะต้องเผยแพร่ไปในช่องทางไหนเวลาใด
ครับ
นี่คือสิ่งที่ คุณสมบัติของนักข่าวในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ควรจะต้องมีเสริมเข้าไปจากสิ่งที่พี่ต้นพูดด้วย
แล้วเวลาพวกพี่ออกไปทำข่าวข้างนอกต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
คือโดยหลักการเนี่ยมันจะมีสองส่วน
ครับ
นะครับถ้าเป็นข่าวที่สมมุติเป็นบุคคลสำคัญมาลงพื้นที่นะครับอันเนี้ยเราจะรู้ล่วงหน้า
ยกตัวอย่างได้ไหมอย่าง
ถูกไหม สมมตินายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่เราเราก็จะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วเราก็ต้องดีไซน์งานก่อนว่า
นายกแล้วกัน
เรารับผิดชอบทำอะไรบ้างนายกมาอย่างเราเป็นส่วนราชการเราก็ต้องอาจจะต้องทำทั้ง ไลฟ์สด
ค่ะ
นะครับทำคลิป
ค่ะ
ทำข่าวโทรทัศน์
ค่ะ
ครับ
ทำข่าววิทยุ
ค่ะ
ทำภาพนิ่งนะฮะพอเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราก็มาวางแผนทีมงานเราว่า ในแต่ละส่วนงานที่เราต้องทำเนี่ยใครทำอะไรใครรับผิดชอบอะไรโดยเลือกจากว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถเหมาะสมกับเรื่องนั้นๆ
ครับ ครับ
ทีนี้อุปกรณ์แน่นอนสิ่งที่ต้องทำลงพื้นที่คือกล้อง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันกล้องก็อาจจะเป็นกล้องใหญ่กล้อง
ใช่ครับ
DSLR
ครับ
นะครับกล้องมือถือ
ค่ะ
แล้วก็มีไมค์เพราะวิธีแต่ละอย่างมันจะใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างของเราถ้าไลฟ์สดเนี่ยเราตอนนี้เราใช้กล้อง DSLR
อืม
นะครับถ้าทีมถ่ายคลิปก็จะใช้มือถือถ่ายคลิป
ครับผม
ทีมที่เก็บเสียงนายกก็จะใช้ไมค์บูม
โอ้โห
แต่หลักๆก็คือกล้องไมค์แล้วก็ขาตั้งกล้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีการไลฟ์สดด้วยก็จะต้องมีอุปกรณ์เชื่อมโยงสัญญาณนะครับอาจจะมีโน้ตบุ๊ก
ครับ
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบไปในพื้นที่ด้วย
คืออย่างพี่ต้นอธิบายเนี่ยแต่ละงานเนี่ยมันบางทีในหนึ่งงานที่ยกตัวอย่างสมมตินายกลงพื้นที่จันทบุรี
ครับ
แก้ปัญหาราคาทุเรียนตกต่ำแล้วกันนะสมมตินะในอนาคตมา3จุด ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราไปเนี่ยเราไปทั้งทีวี
ใช่ครับ
วิทยุและก็ออนไลน์เนาะแต่ว่ามันจะต้องไปควบคู่กัน
ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับทีวีจะเป็นชุดหนึ่งเขาก็จะมีเขาเรียกว่ารถถ่ายทอดรถ OB ไปก็จะเป็นกล้องทีวีตัวใหญ่เกินเนาะ
ใช่ครับผมครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ของออนไลน์เนี่ย จะต้องเน้นความคล่องตัว
อืม
ครับ
บางทีนายกไวไงเราก็ต้องเคลื่อนที่ตามท่านให้ทันแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ย
ใช่ครับ
เราอ่ะในชุดเดียวไม่สามารถที่จะโยกย้ายไปแต่ละจุดได้ทัน ก็จะต้องวางแผนแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวชุดนี้อยู่ตรงนี้นะชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ชุดสองรอ standby นะ
ครับ
ชุดสามก็รอต่อไปอะไรเงี้ยหรือว่าชุดหนึ่งจะวิ่งมาชุดสามต่อ
ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยจะต้องคล่องตัวอันนี้พี่พูดถึงออนไลน์นะ
ครับผม
สิ่งที่ง่ายที่สุดที่เวลานี้ที่เราลองก็คือโทรศัพท์
ค่ะ
ครับ
เรามองว่าโทรศัพท์เนี่ยสะดวกอันนี้เน้นเน้นเคลื่อนที่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่เน้นเน้นจริงๆเลยเราก็จะใช้ DSLR กับ mirrorless
ค่ะ
โอ้ครับผม
ช่วยกัน แต่มันจะต้องเลือกว่าจุดไหนที่เป็นไฮไลท์
ครับ
จุดไหนที่เป็นรองลงไปอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆอย่างถ้าเป็นข่าวด่วน
ค่ะ
สมมุติเป็นเหตุการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
น้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยถ้าเร็วๆก็คือสมัยเนี้ยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวมันก็สามารถตอบโจทย์ถูกไหมฮะเพราะว่าทำได้ทั้งหมดไลฟ์สดก็ได้
อืม อืม
ถ่ายคลิปก็ได้ถูกไหมฮะถ่ายภาพนิ่งก็ได้บันทึกเสียงก็ได้ทำกราฟิกอินโฟกราฟิกตัดต่อก็ทำได้หมดแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้อง
คือถ้า
train บุคลากรให้สามารถใช้พวกนี้ได้อย่างคล่องตัว
อืม ใช่ เพราะถ้าเกิดเราเอากล้องใหญ่ไปเนี่ยเราไม่สามารถไลฟ์สดในกล้องใหญ่ได้ใช่ไหม
อันเนี้ยสำคัญ
ค่ะ
มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบ
อ่า
ใช่ครับ
อะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วมันก็จะตามมาด้วยทีมงาน
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นมือถือเนี่ยมันก็จะไว
เออแต่ว่าสิ่งสำคัญณตอนนี้คือต้อง
อืม
train เจ้าหน้าที่เราให้ใช้ได้หลากหลาย
ใช่
แล้วพอเวลาพวกพี่ออกไปทำงานข้างนอกพวกพี่เคยมีปัญหาบ้างไหมคะแล้วแก้ไขปัญหาไงคะ
คือมันมีปัญหาทุกงานเนาะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเตรียมความพร้อมพยายามคิด scenario ไว้ก่อนว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้เราจะแก้ยังไง
อืม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติ งานนายกแล้วกันสมมติเราดีไซน์งานว่านายกจะมา
ค่ะ
แล้วเราจะต้องไปไลฟ์สดไปถ่ายคลิปไปทำข่าว
ค่ะ
เราก็ต้องคุยกันก่อนเลยว่านายกมาฝนตก
ครับ
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไง
ใช่ครับ
ค่ะ
เวลาดีไซน์เวลาวางก็ต้องถ้าฝนตกเราเตรียมร่มไป
ค่ะ
ครับ
หรือว่าอุปกรณ์เราต้องอยู่ในจุดที่มันมีร่มที่มันสามารถป้องกันฝนได้
อืม
และอาจจะมีอุปกรณ์เสริมเข้าไปอีกชุดหนึ่งอาจจะมีกล้องสำรองหรือว่าโทรศัพท์มือถือสำรองอีกชุดหนึ่ง
อืม
ในกรณีที่มันเกิดอุบิเหตุ
ทำไมเราไม่ให้นายกรอฝนหยุดก่อน ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เราเลยต้องมีแผนสองแผนสามอืม
ถูกต้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เพราะว่าแน่นอนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะหรือ
ค่ะ
ใช่ครับ
บางทีบางจุดเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ต จากประสบการณ์บางครั้งเวลาเราไปซ้อมเนี่ยสัญญาณดี
อืม
ดีใช่ครับ
แต่พอวันจริง
ค่ะ
สัญญาณมันก็จะไม่
ไม่ดี
พอคนใช้เยอะเราก็ต้องเตรียมอินเทอร์เน็ตสำรอง
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีซิมมีอะไรทุกค่ายเลยแบบเนี้ยต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
บางทีเจอทีมเอาเครื่องแจมสัญญาณไปก็มีนะ
ต้องนึกไว้ก่อน
ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เครื่องแจมสัญญาณแบบคือเขาป้องกันเรื่องความปลอดภัยสูงไง
ทางหน่วยความมั่นคง
ค่ะ
อ่า
บางทีผู้หลักผู้ใหญ่มาเขาจะมีเครื่องแจมสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็จะใช้ได้แบบกระปิดกระปอย
อืม อืม
เราก็ต้องมีตัวเสริม อย่างเราไปเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย เติมเน็ตเต็มเต็มทุกค่าย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าของเราจะมีอุปกรณ์เขาเรียกอะไรนะ load balance
ตัว balance
ก็คือตัวรวมซิม
ค่ะ
อ๋อครับผม
ทุกค่ายเลยใส่เข้าไป
ครับ
นะครับแล้วบางทีก็ขอเน็ตตรงจากทาง NT ด้วย
อืมอันนั้นนะคือ
นะครับ
safe ที่สุด
คือต้องซ้อนไว้หลายแผนเพื่อป้องกันปัญหาให้มันน้อยที่สุด
อ่า
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนใหญ่ที่ไปเจอจะเป็นในเรื่องของสัญญาณ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์
สุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้พวกพี่ฝากข้อคิดดีๆให้กับผู้สื่อข่าวหน่อยครับผม
ครับจริงๆอย่างที่บอกนะครับคนที่อยู่ในอาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ย
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับที่พี่ คิดแล้วก็ตระหนักมาตลอดก็คือความน่าเชื่อถือ
ครับ
อืม
เราต้องนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง เรียกว่า 100% ให้กับประชาชนและพยายามให้มันมีความรอบด้านมากที่สุด
ครับ
อ๋อ
อืมครับ
เพื่อให้ประชาชนเขาได้เป็นคนตัดสินเราต้องไม่เป็นคนชี้นำ
ค่ะ
ใช่ครับ
ประชาชนว่าให้ไปทางนั้นให้ไปทางนี้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติ เราไปทำข่าวมีการร้องเรียน
ค่ะ
ครับ
คนกลุ่มหนึ่งร้องเรียนอย่างนี้ คนเป็นหน้าที่ผู้สื่อข่าวเราก็คือเอาข้อมูลจากผู้ร้องเรียนเขาว่ายังไง
ค่ะ
และต้องไปเอาข้อมูลจากผู้ที่ถูกร้องเรียนให้เขาชี้แจงด้วยว่าความจริงเป็นยังไง
ครับ
น้ำหนักสองข้างให้มันเท่ากันนำเสนอไปแล้วคนดูเขาจะตัดสินเองว่าเขาจะคล้อยตามไปทางไหนเราไม่ได้มีหน้าที่ชี้นำ
อืม
ค่ะ
เรามีเสนอข้อเท็จจริงแต่ว่าต้อง มีการทำให้มันคนเข้าใจง่าย
ค่ะ
ครับ
แล้วพอทำบ่อยๆคนจะเชื่อถือเราพอเราคนเชื่อถือเราเนี่ยเราก็จะอยู่ในวงการนี้ได้อย่างเรียกว่าแฮปปี้
ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ตลอด
ครับผม
สังคมทุกวันนี้มันปัญหามันเยอะ
ค่ะ
แล้วปัญหาหนึ่งมันก็เกิดจาก fake news นี่แหละ
ครับ
อืม
อืม
บางทีข่าวเนี่ยมันยังไม่ผ่านการวิเคราะห์หรือว่าพิสูจน์ข้อเท็จจริงเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า สื่อบางส่วนหรือว่านักข่าวบางคนเนี่ยก็นำเสนอไปแล้ว
อืมอืม
ซึ่ง อายกตัวอย่างอย่างเรื่องเร็วๆนี้ก็คือคุย2 นาที
ค่ะ
โดนดูดเงิน
ครับผม โอ้ครับผม
อืม
อืม
ในมุมของน้องคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้อะ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าสื่อบางสำนักเลือกที่จะ สัมภาษณ์คนหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเอาข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเนี้ยมาจากไหน
ค่ะ
ครับ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็คนก็กลัวไปแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
คุย2 นาทีโดนดูดเงินไว้เฮ้ยก็เกิดความตกใจเนาะ
โอ้ครับ ใช่ผมตกใจครับ
ทำไมถึงไม่ก่อนที่นำเสนอไม่วิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยหนึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
ครับ
ค่ะ
สองคือเราควรจะสัมภาษณ์ใคร
ค่ะ
คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง หน่วยงานรัฐไหมกระทรวงดีหรือเปล่าหรือว่าตำรวจไซเบอร์
ค่ะ
ครับ
ในกรณีเนี้ยเพื่อหนึ่ง ให้ประชาชนเนี่ยรู้เท่าทัน
ค่ะ
ป้องปรามไม่ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ดีกว่าที่จะทำให้เขาตกใจแล้วสมมติเอาแล้ววันหนึ่งเกิดญาติไปประสบอุบัติเหตุกู้ภัยโทรเข้ามาเป็นเบอร์แปลกแล้วไม่รับ
ค่ะ
คิดว่าเป็นมิจฉาชีพทำยังไงอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี้เป็นต้น
ผมครับการ
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดวันข้างหน้ามันคงไม่ได้มีแค่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราใช้กันบ่อยๆมันอาจจะมีอะไรขึ้นมาใหม่ก็ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยก็มันช่วยให้เราทำงานง่าย
ค่ะ
นะครับก็ค่อยๆใช้ไปพอใช้ไปถึง ระดับหนึ่งมันก็จะรู้เองว่าอะไรที่เราควรใช้มากน้อยขนาดไหน
ครับ
ครับ
แต่สุดท้ายคือความน่าเชื่อถือครับ
อืมครับผม
ครับก็คือเราต้องยึดหลักว่าเราเป็นสื่อเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนดู
ใช่ครับ
พอเราทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนดูอ่ะคนดูก็จะเห็นคุณค่าของเรา
ค่ะ
ครับผม
นี่แหละ
ครับ
สรุป
โอ้โหการเป็นนักข่าวนี่ไม่ง่ายเลยนะ
ใช่
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับพี่
แต่ก็ไม่ยาก
ยาก
ใช่ครับ
อืม
ใช่ถ้าใจรัก
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วเราใฝ่รู้แล้วเรามีความปรารถนาดีที่อยากจะบอกว่าทำตัวทำข่าวให้เป็นประโยชน์กับคนดู
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะประสบความสำเร็จครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆของพวกพี่ทั้งสองคนที่ให้คำแนะนำนะคะและที่ให้ประสบการณ์ดีๆและแนวคิดของการทำงานที่เป็นนักข่าวค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ะ